สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์แล้วก็แนะนำนะครับเรนเจอร์ตัวที่ทำเก้าดาวได้อ่ะมาดูกันว่าเรนเจอร์ตัวไหนน่าทำเป็นเก้าดาวบางตัวน่าทำนะบางตัวเนี่ยไม่ค่อยน่าทำสักเท่าไหร่อ่ะบางตัวนี้น่าจัดเก้าดาว max เลยนะในกรณีที่มีกบเก้าดาวครบสี่ตัวนะครับคือบางตัวเนี่ยน่าจัด max นะเพราะว่าเป็นตัวที่คิดว่าน่าจะใช้ดีได้ยาวนานอ่ะไม่ต้องกลัวเปลืองกบไม่ต้องกลัวเปลืองวัตถุดิบเลยนะครับอ่ะหลังๆน้องๆถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะคือบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเปิดได้ตัวปกติอันนี้คือจะเปิดได้อยู่เรื่อยๆไงอ่ะบางตัวมีโคโรโบที่ทำเก้าดาวได้อยู่แล้วนะครับหรืออาจจะมีแสงมืดเก่าที่ทำเป็นเก้าดาวได้อยู่แล้วนะครับแล้วอ่าเพิ่งจะ max อ่าแล้วก็เก็บวัตถุดิบครบคือเบื้องต้นเนี่ยการทำเป็นเก้าดาวเรนเจอร์จะต้องเป็นร่าง Ultra Max หรือ Hyper Max ก่อนเท่านั้นอ่าวัตถุดิบครบก็สลับเป็นเก้าดาวได้นะครับก็จะถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะอ่าว่าพี่ตัวไหนยังน่าทำอยู่นะครับ อ่ะมาดูประกอบการตัดสินใจนะครับคือเบื้องต้นนะการทำเป็นเก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบก่อนอ่าแบบที่เฮ้ยกบยังไม่ครบนะครับหรือว่ายังตัดสินใจอยู่นะคือถ้าเป็นเรนเจอร์ตัวใหม่ของเดือนนั้นๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายอ่ะอย่างเดือนนี้ตัวไว้นะครับหรือว่าตัวของซารี่ซูชิมันก็จะมีภารกิจพิเศษรับกบม่วงไม่ได้หมายความว่าเรนเจอร์เก่งนะหมายความว่ามันมีภารกิจพิเศษรับกบม่วงอ่ะอย่างรอบโคโรโบเรนเจอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวอ่าคู่เทพนะครับอ่าคู่เทพก็ทำเป็นเก้าดาวก็จะได้กบม่วงแบบนี้ก็อาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเฮ้ยอยากได้กบม่วงอยู่พอดีก็สลับเป็นเก้าดาวซะเลยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตัดสินใจนะครับอ่าและก็นะการทำเป็นเก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับถ้ายังไม่ตีบวกกบมันจะปล่อยตัวช้าลงอ่ะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคือถ้าเดิม Hyper Max เนี่ย อ่าปล่อยตัว หกจุดห้า วินะครับอ่าเป็นเก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดวิในธาตุปกติแต่ถ้าเกิดเป็นแสงมืดมันจะเป็นแปดวิหรือบางตัวอาจจะมีมากกว่านั้นฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นลีกทั่วไปอาจจะไม่ค่อยมีผลมากนักอ่าถ้าเกิดเป็นลีกที่สูงขึ้นเนี่ยอันนี้น่าจะมีผลนะเพราะว่าลีกที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะเป็นต้องปล่อยตัวออกมาค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะเรนเจอร์ตัวที่โหดๆนะครับอ่าอาจจะต้องใส่เกียร์ปล่อยตัวไวช่วยนะครับอันนี้ก็อ่าไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะครับอีกจุดหนึ่งปัญหาค่อนข้างจะใหญ่อยู่เหมือนกันก็คือแร่ธาตุการทำเป็นเก้าดาวเนี่ยเรนเจอร์จะแบกแร่เยอะมากขึ้นบางตัวนี่คือแบบมันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะมากอ่าฉะนั้นเนี่ยดูเกียร์ดีๆนะครับว่าอ่าเกียร์ลดแร่นะครับอ่ามีพร้อมหรือยังนะต้องแบบว่าลดแร่แล้วแบบว่าเรนเจอร์เนี่ยอ่าพลังชีวิตไม่หายเยอะมากจนเกินไปนะครับหลบ skill ต้าน skill ยังอยู่ครบอ่าฉะนั้นเนี่ยเป็นปัจจัยหลักนะเรื่องของการใช้แร่ของเรนเจอร์นะครับอ่ามันจะมีผลนะทำให้ปล่อยตัวอื่นได้ช้าลงนะทั้งเกมนั่นเองเกมตั้งรับนะครับฉะนั้นเนี่ยเกียร์เป็นส่วนสำคัญนะในการเลือกว่าทำเป็นเก้าดาวดีหรือเปล่านะครับ อ่ะจุดนี้ก็สำคัญนะครับก็คือความสามารถเก้าดาวนะครับคือถ้าเราได้ความสามารถเก้าดาวที่ดีขึ้นแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถเก้าดาวให้เลือกไม่เหมือนกันนะอ่ะตัวเกมก็ขึ้นอยู่กับว่าจะใส่มันไงตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะแยกหรือเปล่าว่าเฮ้ยสายนี้สายนั้นนะครับมันจะออกมาเป็นประมาณนี้แต่บางทีก็ไม่เหมือนกันเลยฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูความสามารถเก้าดาวนะครับว่ามันยกระดับเรนเจอร์ได้จริงหรือเปล่าอ่ะสมมุติว่าได้ last attack อ่าตายปุ๊บสุ่มติดหนึ่ง skill อันนี้ดีนะอ่าหรือเป็นต่อต้าน item อ่ากันพายุกันน้ำแข็งนะครับอันนี้ก็ดีนะอ่ามันก็ทำให้เรนเจอร์เนี่ยอ่าพอโดนน้ำแข็งหรือโดนพายุเนี่ยก็จะออกมาเดินขวางไม่โดนอัดป้อมได้ง่ายๆนะครับอ่าหรือสร้างร่างโคลนนะครับอ่าสร้างร่างโคลนเนี่ยก็จะแยกออกมาเป็นสองตัวโดยที่ไม่โดนหัก status อ่าเป็นทาง damage ก็ damage สองตัวนะครับป่วนก็ป่วนสองตัวนะอ่าหรือว่าอ่าเพิ่มความสามารถ hyper อ่าตัวหนืดแรกหนืดนะครับอันนี้ก็จะยกระดับนะครับเรนเจอร์เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นชัดเจนนะ ฉะนั้นนะครับความสามารถเก้าดาวค่อนข้างสำคัญนะอ่ะซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ความสามารถเก้าดาวที่ดีนะครับทางออกก็คือตั๋วปลุกพลังนั่นเองอ่ะก็คือตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวซึ่งเกมก็ไม่ได้แจกมาเยอะนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็สำคัญนะครับการได้ความสามารถเก้าดาวที่ดีเนี่ยเรนเจอร์ก็จะโหดมากขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะว่าทำเป็นเก้าดาวหรือเปล่านะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งส่วนกันก่อนนะระหว่างธาตุปกติกับแสงมืดคือด้วยความที่ว่าแสงมืดเนี่ยมันต้องใช้กบม่วงปั้น max อ่าสะสมนานนะครับกบม่วงนะอ่าโดยเฉพาะใส่ฟรีนะครับเพิ่งสะสมนะกบม่วงครบยี่สิบตัวนะจะปั้นแสงมืด max เป็นตัวแรกเนี่ยต้องเน้นเน้นสักนิดนึงเอาแบบปั้นให้คุ้มช่วยทีมให้ได้เยอะที่สุดอ่ะซึ่งผมแบ่งเป็นสี่ทางหลักๆแล้วกันนะครับหนึ่งคือตัวชนใกล้นะครับอ่ะสมมุติเป็นบราวน์มายากลนะครับ อ่ะบราวน์มายากลเนี่ยเป็นตัวชนใกล้ถามว่ามันเก่งไหมตอบคือเก่งค่อนข้างถึกนะค่อนข้างจะใช้งานได้ดีนะครับอาจจะมีปัญหาแร่เยอะนะโดนสถานะค่อนข้างจะง่ายแต่ด้วยตำแหน่งของเรนเจอร์มันเป็นตำแหน่งตัวชนใกล้สายพลังอ่ะแบบเนี้ยมันมีตัวแทนเยอะอ่าโคโรโบเรนเจอร์เนี่ยมีมาให้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาค่อนข้างจะเยอะหรือสมมุติว่าเฮ้ยชอบบราวน์ไมกลจริงๆอ่ามีเกียร์รถแร่พร้อมนะมีอะไรพร้อมนะก็ทำได้นะครับส่วนโคโรโบเรนเจอร์ถ้ามาเป็นตัวชนใกล้สายพลังก็ดูแค่ว่าทาง skill และทางความสามารถ hyper เนี่ยอ่ามันแตกต่างกันไหมถ้าแตกต่างก็ใช้คู่กันได้อันนี้ก็ต้องดูทีมด้วยนะประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็ทางของเรนเจอร์อย่างเงี้ยถือว่าเป็นทางตัวชนใกล้ที่ค่อนข้างจะเจ๋งก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับอ่าต่อมาทั้งป่วนอ่าอย่างเช่นตัวนี้อ่าหนอนแสงป่วนโดย skill ก่อนนะเพราะว่าส่วนใหญ่นะความสามารถ hyper มันจะเป็นตัวหนืดและหนืดป่วนด้วยความสามารถ hyper อยู่แล้วครับอันนี้คือป่วนโดย skill ก็คือ skill ใบนะครับอ่า skill ใบนะครับข้ามหลังนะค่อนข้างจะป่วนมากแบบนี้ถือว่ามันเป็นทางป่วนระดับต้นๆเลยสมมุติว่าเปิดได้มาเนี่ยก็น่าสนใจนะนี่ที่จะปั้น max นะครับอ่าหรือทาง damage ของผมไม่มี ไอ ดี นี้ของผมไม่มีนะทาง damage อย่างเช่นตัวบราวล็อกนะครับประมาณนี้นะครับ คือทาง damage เนี่ยอย่างเบลล็อกเนี่ยถือว่า damage เขาเนี่ยไม่ใช่แค่เอาไว้จัดการธาตุมืด อันนี้ก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะ มืดตัวปวดมันเยอะนะครับอ่าตัวของเบลล็อกเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก็บกวาดได้เยอะเลยนะ ตัวธาตุปกติอัตราจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่บางตัวมันเปราะบางยืนไกลอ่าพวกนี้เนี่ยมันมักจะยิงลึกนะครับหรือว่ามีการยิงข้ามฉะนั้นเนี่ยทาง damage เนี่ยบางคนก็ค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะอ่ะสุดท้ายเป็นทางสมดุลอ่ะสมดุลอย่างเช่นตัวของอาม่าก็ถือว่าเป็นทางสมดุลนะก็คือ damage ก็มี buff ป้องกันก็มีป่วนก็มีนะครับความสามารถ hyper ก็มีหรือเจสสิก้าแสงอ่าเจสสิก้าแสงนี่ถือว่ายังเป็นตัวสมดุลที่ค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะอ่ะในอนาคตค่อยว่ากันว่าตัวเกมจะทำเป็นเก้าดาวหรือเปล่านะครับฉะนั้นเนี่ยประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเราเปิดได้ก่อนหรือเปล่าอ่าทางนั้นๆมันเป็นทางที่เราต้องการไหมเป็นตัวที่โหดในทางนั้นๆจริงหรือเปล่า แล้วก็มาดูทีมของตัวเองนะว่าขาดหรือเปล่า อันนี้ก็ดูประกอบการตัดสินใจนะครับอ่าไม่ควรทำเก้าดาวสเปซสบานะ เนื่องจากว่าวัตถุดิบการทำเก้าดาวเนี่ยยังถือว่าอ่าหายากหรือว่าใช้เวลาสะสมค่อนข้างจะนานนะบางคนไม่มีทีมพีร้อยนะครับวัตถุดิบก็อาจจะหาค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับอ่ะอย่างของผมเนี่ยต่อให้มีเยอะอ่ะสมมติผมทำบาวไมกลใช่ไหมในส่วนของน้ำยานะครับนี่น้ำยามันก็จะหมดไปแล้ว ใช้เวลาสะสมค่อนข้างจะนานฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเน้นๆนิดนึงอย่าทำเก้าดาวสเปซสปะนะครับเพราะว่าวัตถุดิบยังถือว่าหายากอ่ะอย่างในส่วนของน้ำยาตรงนี้มีคนถามว่าอ่าจะถูกให้ผลิตได้เองหรือเปล่า อันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องในอนาคตมันต้องมีแน่ๆล่ะอ่าคิดแบบง่ายๆเลยว่ามันต้องมีแต่คงคิดว่าน่าจะไกลอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นทางเริ่มต้นอ่าถือว่าเป็นทางเริ่มต้นของ Ranger เก้าดาวนะครับ อ่ะอย่างกบเก้าดาวอย่างที่รู้กันนะหมดโปรโมชั่นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการแจกฟรีแบบง่ายๆนะอ่ากบเก้าดาวของตัวเกมนะครับคือมันค่อนข้างจะแบบว่า ผมผมนะส่วนตัวนะผมมองว่าโอ้โหทำแบบนี้ค่อนข้างจะน่าเกลียดอยู่เหมือนกัน คือขัดใจมากๆครับแจกฟรีแบบง่ายๆมาสามตัวนะครับแล้วก็ตัดจบแบบละครไทยเลยนะครับคือแทนที่จะแบบว่าเฮ้ยสี่ตัวดีกว่าเอาแบบสี่ตัวแล้วค่อยไปหยุดแจกแบบง่ายๆนะครับอ่านี่คือจะดีกว่านะส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะแบบนี้มันถือว่าค่อนข้างจะค้างคานะครับ ข้อมูลตรงของทางผู้พัฒนาเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการให้ Ranger แปดดาวเนี่ยสูญพันธุ์ไวจนเกินไปอ่ะตอนนี้ตอน top บน top ตำนานเนี่ยเริ่มจะเห็นแล้วนะว่าเก้าดาวเริ่มมาแทรกแซงจนเกือบจะหมดแล้วแต่ว่าตัวแปดดาวที่ยังเก่งอยู่อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะหนอนแสงนะครับหรือว่าตัวของเจสสิก้านะครับถือว่าเป็นตัวที่เก่งตัวแบบนี้มันน่าจะติดทีมได้อยู่ผมว่ามันน่าจะเหลือสักตัวสองตัวนะบน top ตำนานคิดว่าไม่น่าจะหลุดอ่าไม่น่าจะหลุดทีมถ้าเป็นลีกทั่วไปเนี่ยตัวเก่งทั่วๆไปเนี่ยยังไงก็ติดทีมได้อยู่เรื่อยๆครับคือผมมองนะ ว่ามันเป็นเรื่องของเองนั่นแหละผู้พัฒนาอ่าไม่อยากให้ Ranger แปดดาวสูญพันธุ์ไวจนเกินไปหรือไม่อยากให้มันตก meta ไวจนเกินไปนะครับก็อย่าไป nerf มันสิเออคือส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะ nerf นะครับเราก็เห็นแล้วล่ะว่า Ranger เมื่อออกมานานแล้วนะครับ nerf ก็คืออาจจะทำให้ Ranger เนี่ยยิงโดนยากขึ้นอ่าส่วนใหญ่ก็จะ nerf ประมาณนี้ยิงโดนยากขึ้นหรือไม่ก็ทำให้มันเปราะบางอ่าแต่ว่าทางออกเขาก็มีไงขายเกียร์นะครับ อ่าตีโดนยากขึ้นก็โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับ เรนเจอร์ตายง่ายขึ้นก็จะต้องหาเกียร์ดีๆนะครับพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill นะครับหรือว่าตัวป้องกันเออมันเป็นเรื่องของผู้พัฒนาแหละที่เขาไม่อยากให้มันสูญพันธุ์ไม่อยากให้ตก meta ก็ไม่ต้อง nerf ครับให้คนเขามีเนี่ยคนที่มีอยู่เนี่ยเป็นทางออกว่าแบบเฮ้ยให้มันยังใช้ได้ดีอยู่นะครับแบบที่ไม่ต้องหลุดทีมนะครับอ่าซึ่งถ้าเกิดจะทำเป็นเก้าดาว max มันขาดตัวหนึ่งใช่ไหมอันนี้อาจจะรอตัวเกมนะตัวเกมยังแจกอยู่นะครับอ่าตัวเกมเนี่ยยังแจกอยู่แต่เขาบอกว่าจะแจกในกิจกรรมที่พิเศษจริงๆซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าอาจจะเป็นต้องครบรอบปีครบรอบครึ่งปีไหมมันอาจจะนานเกินไปไหมอ่าอันนี้ต้องรอติดตามนะคือตัวเกมก็ยังแจกอยู่แหละแต่ผมก็รอดูเหมือนกันนะครับว่าเขาจะแจกในตอนไหนอ่าซึ่งก็รอก็ได้นะแต่ถ้าเกิดรอไม่ได้เอา ruby ไปเปิดเลยผมทำคลิปให้ดูหลายคลิปแล้วว่า ไอ ดี รองผมเนี่ยอ่าก็ max ไปหลายตัวแล้วนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยก็วางแผนนะครับคือถ้าเป็นสายฟรีที่เล่นมานานแล้วจบลีกสูงหน่อยอันนี้เขารู้วิธีกันอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยเรนเจอร์รอบนี้ไม่น่าเปิดก็ได้เก็บกัก ruby เก็บกักโตกาชานะครับอ่าถ้ารอบไหนเกียร์เจ็ดดาวมันอาจจะยังโหดไม่พอคือเกียร์เจ็ดดาวมันดีอยู่แล้วล่ะแต่บางทีมันอาจจะมีค่าบางอย่างที่ไม่ค่อยจำเป็นหรือไม่ได้มีค่าที่มันโหดมากไปนะครับเขาก็อาจจะเลือกไม่เปิดอ่าก็ได้สะสม ruby นะก็เอา ruby นะครับอ่าไปเปิดกบเก้าดาวบ้างเดิมนะ ruby เอาไปเปิดเกียร์ตั๋วเปิดเรนเจอร์ใช่ไหมอันนี้ ruby ต้องแบ่งไปเปิดกบเก้าดาวอย่างผมก็แบ่งไปเปิดนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้การวางแผนเยอะมากขึ้นนะครับสายฟรีเล่นได้อยู่แล้วผมมองว่าสายฟรีเนี่ยมันเล่นได้ง่ายตามสภาพของมันคือต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ดวงอย่างสมมุติว่าเราได้เรนเจอร์ตัวโหดตัวเกมทำตัวโหดๆมาเล่นใหม่โอกาสเปิดมีเยอะมากขึ้นนะกบก็หาได้ง่ายนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยมันก็เอามาแบกทีมอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างเลยนะว่า ไอ ดี สร้างใหม่เออหรือว่าเป็นสายฟรีเล่นใหม่ๆเนี่ยมันก็โหดได้สำคัญสุดคือเปิดให้ได้นะเปิดให้ได้มีกบพร้อมปั้น max แล้วก็หาเกียร์ดีๆใช้นะครับอ่าบางตัวนี่คือแบบว่าถ้ามันโหดจริงๆเนี่ยเกียร์ฟรีก็สามารถที่จะโหดได้ในระดับหนึ่งเลยนะอ่าแล้วก็ทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นง่าย พี วี พี ก็โอ้ดันลีกรับ ruby กันสบายเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวที่เซตความสามารถเก้าดาวอย่างที่บอกว่าแจกน้อยมากฉะนั้นเนี่ยต้องเน้นสักนิดนึงนะครับ โอเคมาดูกันนะครับว่า Ranger เก้าดาวในเกมทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะอ่ะอย่างที่รู้กันนะครับว่า Ranger รอบใหม่เนี่ยตัวธาตุปกติมันจะทำเก้าดาวได้หนึ่งตัวแล้วก็แสงมืดใหม่หนึ่งตัวนะครับส่วนโคโรโบก็จะเป็นคู่เทพฉะนั้นเนี่ยเก้าดาวเนี่ยจะมาใหม่อ่าเดือนละสองตัวนะครับที่เหลือก็จะเป็นตัวเก่าว่าแบบไอ้ตัวเกมจะทำหรือเปล่านะอันนี้ผมบอกเบื้องต้นก่อนว่าเขาไม่ได้ทำทุกตัวแน่ๆนะไม่ได้หมายความว่าตัวไหนที่เป็นตัวเก่งเขาจะต้องทำเป็นเก้าดาวเนื่องจากว่าอ่ามันต้องออกแบบนะครับออกแบบตั้งชื่อนะครับอ่าคิด status นะครับแล้วก็อ่าความสามารถเก้าดาวฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับเขาก็เลยไม่ได้ทำทุกตัวนะครับมันอาจจะแบบอ่าเป็นโปรเจกต์ที่นานๆมาทีอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ อ่ะ Ranger เก้าดาวในเกมทั้งหมดตอนนี้มี อ่ายี่สิบเอ็ดตัวนะครับอ่ายี่สิบเอ็ดตัวเนี่ยแบ่งเป็นนะครับตัวธาตุปกติสิบสี่ตัวนะครับอ่าธาตุปกติสิบสี่ตัวนะครับแล้วก็แสงมืดอีกเจ็ดตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ เอา แสงมืดก่อนอ่ะเน้นเน้นกันก่อนนะแสงมืดนะครับการทำเป็นตัวแรกอ่ะแสงมืดมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับอ่ะตัวเนี้ย รีวิวไปแล้วนะครับว่ามันใช้งานเป็นยังไงอ่ะถามว่ามันดีไหมมันดีตรงที่ว่า damage เนี่ย มันจัดการธาตุแสงได้จริงแต่ Ranger นะครับมีความเปราะบางมากแม้ว่าจะ buff แล้วนะคือตอนนี้ buff แล้วผมก็ยังมองว่าเรื่องของท่าไร้เวทอ่ะท่าไร้เวทมีคนถามเข้ามาว่าตัวเกมจะมีการปรับได้ไหมเอ้ยมันจะมีเกียร์ไหมที่ทำให้ไล่เวทไวขึ้นตรงนี้ผมว่าไม่มีนะเพราะว่ามันมีส่วนของตรงนี้พลังโจมตีต่อวินาทีตัวเกมตั้งใจนะถ้าตัวไหนที่ไล่เวทช้าๆเนี่ยพลังโจมตีต่อวินาทีเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นอ่า damage per second เนี่ยจะสูงขึ้นฉะนั้นเนี่ยถ้าไล่เวทเนี่ยไม่น่าจะมีเกียร์มามาลดตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแอนิเมชันด้วยมันจะส่งผลให้เกิด bug ฉะนั้นเนี่ยตัดใจได้เลยนะตัวไหนที่ไล่เวทช้าๆเนี่ยมันก็จะไล่เวทช้าเลยตัวเกมตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะครับคือถ้ามันไล่เวทช้าแต่มันยืนได้นานเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแต่ไอตัวเนี้ยไล่เวทช้ายืนก็ไม่นานด้วยนะครับฉะนั้นเป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่า ขอข้ามส่วนตัวเลยนะแม้ว่าผมจะทำสอง ไอ ดี แล้วใช้ดีแต่ส่วนตัวผมมองว่าขอข้ามเอาให้คนที่พร้อมดีกว่ามีเกียร์พร้อมนะครับแล้วก็ตัวรอบข้างพร้อมนะครับฉะนั้นผมข้ามนะ อ่าส่วนตัวบอสนะครับอ่าบอสเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวทำ damage ที่เจ๋งแต่ผมมองว่ามันเป็นตัว damage ธาตุแสงเนี่ยที่เป็นอันดับสองรองจากตัวนี้ ผมก็มองว่า ถ้าสมมตินะไม่อยากรอก็ทำได้ถือว่าเป็นตัวที่ทำได้อ่าแต่ถ้าเกิดอยากจะรอตัวเก่งก็ข้ามตัวนี้ผมก็มองว่ายังไม่ต้องทำก็ได้นะอ่าเนื่องจากว่ามันยังค่อนข้างมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนที่ช้ามีปัญหานะการเติมไปช่วยเพื่อนนะครับคือถ้าจะมาบอกว่าเอ้ยรอ buff วิ่งเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ไหวมันอาจจะไม่ทันฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่ผมเลือกที่จะข้ามนะ อ่ะส่วนตัวนี้บอกเลยว่า ไอ ดี หลักของผมมีโอกาสสูงมากที่จะทำย้อนหลังนะเพราะว่าตอนนี้กบม่วงผมเกือบจะสี่สิบตัวนะผมอาจจะทำตัวนี้ย้อนหลังนะครับถือว่าเป็นตัวทางป่วนนะครับอ่าป่วนโดย summon นะครับอ่าแล้วก็ skill buff เนี่ยก็ถือว่าเป็น buff คือผมเจอนะในลีก Master เนี่ยถ้าเจอทีมไหนที่เขามีตัว max เนี่ยโอ้โหสู้ยากนะครับเนื่องจากว่า buff วิ่งนะครับ buff วิ่งหลบ skill heal เลือดนะครับมันค่อนข้างจะโหดนะอ่าค่อนข้างจะช่วยทีมได้เยอะในเกมป้องกันนะครับอ่า summon อ่าต่อให้อนาคตเนี่ย summon มันโดนอ่า nerf นะครับแต่ว่ามันปล่อยมาทีละสองตัวนะครับประกอบกับว่าทำเป็นเก้าดาวนะครับอ่ แล้วได้สร้างร่างโคลนอีกโอ้โหบอกเลยนะว่า summon มันก็จะออกมาเยอะมากการตีแตกมันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับในกรณีที่ summon โดน nerf ซึ่งอนาคตเนี่ย summon ต้องโดน nerf อยู่แล้วผมมองว่าตัวเนี้ยทำเป็นเก้าดาว max ได้เลยนะอ่าผมมีโอกาสที่ทำตัวเนี้ยเก้าดาว max ใน ไอ ดี หลักอ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะผมมองว่าตัวนี้เจ๋งเจ๋งเลยครับคือทำเป็นเก้าดาวก็จะดีตรงที่ว่าอ่าความสามารถเก้าดาวเนี่ยค่อนข้างจะเอื้อนะอาจะเป็นเพิ่มแร่สามร้อยก็ถือว่าเสริมได้ดีนะครับหรือสร้างร่างโคลนนี่จะค่อนข้างตรงทางมากกว่าอ่ะหลักๆผมเลือกสองอย่างนี้นะตัวนี้เป็นตัวที่ทำ max ได้ทำเป็นเก้าดาวได้ทำเป็นเก้าดาว max ได้เลยนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้นะครับแม้ว่าบน top ตำนานจะเจอค่อนข้างจะเยอะมากเวลาผมเจอตัวนี้ก็จะมีปัญหานิดนึงอ่าก็คือจะสู้ยากนิดนึงแต่ไม่เท่าอดูบิสผมมองว่าอดูบิสดูเหนือกว่าแล้วก็ด้วยความที่ skill นะครับอ่าเขาค่อนข้างจะมีความคล้ายกันอยู่นิดนึงอ่าก็คือ buff วิ่งนะแล้วก็มีอมตะกับสร้างเกราะเลือดอ่าผมมองว่าเอาจากตัวอื่นก็ได้นะหรือใช้อดูบิสก็ถือว่าตอบโจทย์ได้อยู่แล้วนะครับอ่าส่วน skill เนี่ยเป็นทาง damage แล้วก็ stun แต่ไม่ทะลุขัดขวางการ heal เลือดถามว่าดีไหมก็ดีอยู่เหมือนกันอ่าแต่อย่างที่บอกว่าผมมองว่ามันค่อนข้างจะตำแหน่งทับกันนิดหนึ่งกับตัวอนูบิสอ่าผมมองว่าถ้าตัวนี้ตัวไหนที่จะหลุดทีมก่อนกันเนี่ยน่าจะเป็นตัวซารีนาฬิกานะครับแม้ว่าจะใช้ดีนะอ่าด้วยความสามารถ hyper นะครับเป็น combo ตัวหนืดมันก็เลย combo มาด้วยกันนะครับอ่าส่วนความสามารถเก้าดาวมันก็น่าสนใจตรงเนี้ยตัวเนี้ยมันมีความน่าสนใจตรงความสามารถเก้าดาวนะครับอ่าต่อต้านพายุฝนนะครับก็คือต่อต้านอ่าพายุนั่นเองนะครับสร้างร่างโคลนอ่าก็เอามาป่วนได้แล้วก็ตรงนี้ก็คือหยุดห้าวินาทีเออมันเป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่มีความน่าสนใจตรงความสามารถเก้าดาวแต่ส่วนตัวผมนะ ถ้าไม่มี combo นะส่วนตัวนะผมมองว่าถ้าไม่มี combo นะครับผมก็เลือกที่จะแคบอยู่เหมือนกันทางทางที่มันเป็นตัวที่เอาจริงก็ถือว่าใช้ดีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันอยากทำก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ผมมองว่าผมชอบอนูบิสมากกว่าคือทางมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะ อ่ะส่วนตัวต่อมาครับบราวล็อกตอนนี้บอกเลยนะว่าทำ hyper max ทำเก้าดาวทำเก้าดาว max ได้เลยนะครับซึ่งมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะหนักไปทาง damage คือ damage มันชัดเจนนะครับว่าถ้ายิงธาตุมืดนี่หายหายหมดเลยนะครับถ้าเป็นธาตุปกติเนี่ยเปราะบางนิดนึงเนี่ยก็หายได้อยู่เหมือนกันอาฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับทำเป็นเก้าดาวทำเป็นเก้าดาว max ได้เลยนะครับนี่สร้างร่างโคลนก็จะเป็น damage ปล่อยออกมาสองตัวนะครับอ่าหรือเพิ่มได้สามร้อยก็โอเคนะหรือต่อต้านพายุฝนอ่าก็คือต่อต้านพายุก็ได้ได้หมดเลยนะฟื้นพลังตายแล้วฟื้นคือเป็นตัวที่ความสามารถเก้าดาวเนี่ยอันไหนก็ได้อยู่เหมือนกันอ่ะขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบอันไหนมากที่สุดนะครับอ่ะส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมได้ทำไปแล้วที่ ไอ ดี สองนะครับ ไอ ดี ก็ แข็งแกร่งขึ้นชัดเจนตัวเนี้ยแข็งแกร่งขึ้นชัดเจนเป็นตัวที่ผมมองว่าทำเป็นเก้าดาวได้ทำเป็นเก้าดาว max ได้แต่ปัญหาก็คือแร่นะครับแร่มันแบกเยอะมากฉะนั้นเนี่ยถ้าเกียร์ไม่พร้อมอย่าเพิ่งทำอ่าด้วยความที่ว่าตำแหน่งตัวชนใกล้สายพลังโคโดเรนเจอร์มีให้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาค่อนข้างจะเยอะนะเออฉะนั้นนะครับตัวนี้ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าชอบก็ทำเหมือนกับตัวเนี้ยเป็นตัวที่เก่งเหมือนกันนะครับแต่ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ คืออ่ามันมีตำแหน่งอื่นๆที่เอามาทดแทนกันได้อ่ะฉะนั้นก็ตัดสินใจตามความชอบนะครับ อ่ะมากันที่ธาตุปกตินะครับ อ่ะตัวแรกผมเลือกข้ามเลยถ้าตัวไหนที่มันค้างค้างคาคาเนี่ยผมมองว่าผมข้ามเลยยกเว้นว่าอยากได้กบม่วงอ่าภารกิจเดือนนี้นะก็ทำได้นะครับอ่าส่วนตัวโคโรโบตัวเรมนะครับถ้าเราชอบส่วนตัวก็ปั้น max ได้นะครับทำเป็นเก้าดาวได้ทำเป็นเก้าดาว max ก็ได้นะ ไอ ดี แปด ผมทำเนี่ยก็ถือว่ามันก็ใช้ดีนะครับอ่าแต่อย่างที่บอกว่าเริ่มจะเห็นอยู่เหมือนกันนะครับว่าการผลักศัตรูไปยังแนวหลังนะครับมันอาจจะมีการผลักแล้วไม่ตายผลักแล้วไปกองกองรวมกันอนาคตเนี่ยเริ่มจะน่าจะไปทางของเอลิสนะซึ่งตรงนี้ยังไม่ชัดเจนครับว่าตัวเกมจะ nerf เมื่อไหร่อ่ะแต่ตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวที่ทำได้เลยนะครับตัวนี้คือทำได้เลยผมมองว่าต่อให้ cri หายไปผมมองว่าทาง skill และทางความสามารถ hyper คือเรมก็เหมือนกันนะด้วยความสามารถ hyper เนี่ยผมมองว่ามันก็เลยทำเป็นเก้าดาวได้ทำเป็นเก้าดาว max ได้ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้งานผมนะส่วนตัวผมมองว่าจะใช้งานได้ดีกว่าตัวของเรมอ่าด้วยธาตุของมันด้วยไงเป็นตัวทาง damage ที่ค่อนข้างจะโหดด้วยอ่าแต่สองตัวนี้ผมมองว่าทำได้เลยนะครับอ่าทำเป็น hyper max ทำเป็นเก้าดาวเวลร้อยหกสิบนะครับทำเป็นเก้าดาวอ่า max นะครับอาจจะอย่างที่บอกว่าต้องดูในส่วนของความสามารถเก้าดาวด้วยนะอันนี้ last attack สุ่มติดหนึ่ง skill ก็โอเคอ่าดูดีอยู่อันเดียวนะอ่าส่วนตัวของเอมิเลียนะครับก็เหมือนกัน last attack อ่าสุ่มติดหนึ่ง skill นะครับก็สามารถที่จะทำได้เลยส่วนตัวนี้ส่วนตัวผมก็มองว่าข้ามไปก่อนอ่าด้วยนะครับการใช้งานของ Ranger เนี่ยมันจำกัดเฉพาะทางมากจนเกินไปก็ไม่ค่อยชอบแนะนำว่าข้ามไม่ต้องทำ max ก็ได้นะครับ อาส่วนโคโรโบบากินะครับโอลิเวอร์คือแม้ว่าความเก่งมันจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเอาตรงนะความเก่งไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าพื้นฐานค่อนข้างดี damage ทะลุกระเด็นนะครับแล้วก็ skill ป้องกันนะครับ heal เลือดเกราะเลือดหลบ skill ดีนะครับแล้วก็ความสำคัญมากๆก็คือความสามารถ hyper เพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะผมมองว่าดีนะอ่าตัวนี้ถ้าชอบนะก็ทำเป็นเก้าดาวได้ทำเป็นเก้าดาว max ได้แต่เบื้องต้นเนี่ย hyper max ก่อนนะ อ่าส่วนความสามารถเก้าดาวนะฟื้นพลังก็คือตายแล้วฟื้นครับอ่าพีชีพสองอาจจะไม่ค่อยดีมากนักหรือต่อต้าน item อ่านี่เป็นการน้ำแข็งนะผมใช้อยู่นะผมมองว่าใช้ดีแล้วตัวนี้ของผมที่ไอดีหลักเนี่ยก็น่าจะทำ max ในอนาคต อ่ะต่อมาบากิครับ คือบากิผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องแล้วก็ใช้ดีนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกรักของตัวเกมอ่ะเอาง่ายๆเลยตัวนี้นะ Hyper Max ควรต้องทำเก้าดาวทำได้นะครับเก้าดาว Max ก็ทำได้นะอ่ะเหมือนกันครับฟื้นพลังตายแล้วฟื้นนะครับอ่าพีชีพอาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นการน้ำแข็งอ่าเหมือนกันนะคือถ้าทำบากิสมมติว่ามีทั้งบากิและโอลิเวอร์เนี่ยทำมาคู่กันก็จะค่อนข้างดี คือความจัดจ้านของบากิเนี่ยจะชัดเจนกว่าอย่างโอลิเวอร์เนี่ยมันอาจจะดูเรียบๆไปนิดนึงแต่ว่าภาพรวมคือถือว่าเป็นตัวพื้นฐานที่ค่อนข้างจะดีนะครับอ่ะส่วนตัวนี้นะครับเจสสิก้าจันทราผมมองว่าทำเป็นเก้าดาวได้อ่ะผมทำที่ ไอ ดี สองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ใช้ดีนะแต่ว่าต้องมีเกียร์ดีนิดนึงหรือว่ามีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับก็จะทำให้อ่า skill สองอ่าเพราะว่ามันเป็น stun ทะลุ damage อ่าก็จะช่วยได้ดียิ่งขึ้นนะส่วน skill ใบแม้ว่าไม่ทะลุอ่าแต่เกิดมีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนจังหวะไม่มีอมตะอยู่เนี่ยดีนะผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีแต่ว่าก็ดีในระดับของ Ranger ตัวเกมนะครับอ่าด้วยความสามารถ hyper นะเป็น combo ตัวหนืดนะครับอ่าถ้ามีเยอะก็ดีนะคือมันได้สร้างร่างโคลนด้วยไงก็จะติดนะครับความสามารถเป็นสองต่อนะครับอ่าส่วนได้ rush attack ก็โอเคอ่าฉะนั้นตัวนี้เลือกได้สองความสามารถเป็นตัวที่ทำได้นะในกรณีที่แบบเฮ้ยวัตถุดิบเยอะมากจริงๆแล้วแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเปิดไม่ได้ตัวอื่นสักทีหนึ่งนะครับอ่านอกนั้นเนี่ยผมข้ามหมดเลยนะอ่ามูน้ำชานะครับอ่ามูลกีตาร์นะครับแม้กระทั่งตัวแอลลี่เราทำให้ดูแล้วว่า Hyper Max เนี่ยมันก็ใช้ถามว่าใช้ดีไหมตอบคือใช้ดีในระดับหนึ่งของของ Ranger ตัวเกมก็จะประมาณนี้แต่ Ranger มันเปราะบางมากเปราะบางแบบมากจริงๆนะครับแล้วก็ด้วยความสามารถเก้าดาวเนี่ยอาจตายแล้วฟื้นก็โอเคพอประมาณนะครับแล้วก็การน้ำแข็งคือกันมาก็ก็ตายอ่ะตัวมันเปราะบางนะผมก็เลยมองว่าผมเลือกที่จะข้ามดีกว่านะครับอ่ามันมีข้อดีตรงนี้ก็คือหยุดห้าวินาทีนะครับคือเสียอย่างเดียวเอาจริงๆตัวนี้แอลลี่เนี่ยเปราะบางอย่างเดียวเลยนะนอกนั้นก็ถือว่าถือว่าเป็นตัวที่ก็โอเคในระดับของ Ranger ตัวเกมนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้นะครับคือเป็นตัวที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะแต่ผมมองว่าภาพรวมเนี่ยน่าจะใช้ได้ดีนะครับคือเป็นตัวชนใกล้สายพลังนะครับเป็น damage ทะลุอ่า damage ทะลุกระเด็นนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดีนะครับอมตะฮิวเลือดคือดูดีหมดทุกอย่างอ่าฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ถ้ามีกบเยอะเบื้องต้นเนี่ยให้ลองใช้เป็น Hyper Max ก่อนด้วยความที่ว่าตัวนี้ผมยังไม่มีนะมีแต่คนบอกเข้ามาว่าคือมันดีเหมือนเหมือนจะดีอ่ะแต่พอใช้จริงอาจจะมีปัญหานะครับอ่าความสามารถตายแล้วฟื้นนะครับอ่าก็ ตายแล้วเด้งขึ้นมานะครับส่วนความสามารถเก้าดาวเนี่ยก็อ่ะเพิ่มได้สามร้อยนะครับอ่ากันพายุนะครับอ่ะก็ได้สองอันนี้คือเป็นตัวที่ห้าสิบ ห้าสิบอ่าอยากทำก็ทำนะครับไม่อยากทำก็อ่าเน้นเอาไว้ปั้นโคโรโบจะดีกว่านะครับคือตัวธาตุปกติที่เป็นตัวปกติเนี่ยผมมองว่ามันจะมีความเก่งแค่ในระดับหนึ่งนะส่วนตัวก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือกข้ามหรือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับอ่ะส่วนตัวนี้ไม่ทำเลย เป็นตัวแจกฟรีที่เล่นพื้นฐานพอนะครับ เพราะว่าตัวเกมเขาแจกฟรีมานะอ่ะส่วนสองตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกันอ่ะก็เป็นตัวหลักกับตัวย้อมแมว status เหมือนกันไม่ได้มีอะไรเพิ่มมาเป็นพิเศษ คือถ้าจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับอ่ะความสามารถเก้าดาวนี้ก็ลอกกันมาเลยไหม อ่าลอกกันมาครับกันน้ำแข็ง Last Attack ฟื้นฟูธาตุนะ อันนี้ก็ อ่า Last Attack นะครับอ๋ออันนี้เป็นการพายุโอเค มีความแตกต่างโอเค ผมเพิ่งจะมาดูนะอ่ามีความแตกต่างนะ อันนี้เป็นการน้ำแข็งนะครับ ตัวอ่าอันนี้โอเคกันน้ำแข็งถ้าจะเอามาใช้เพื่อกันน้ำแข็งอย่างเดียว กับเป็น combo แร่หนืดอันนี้ก็โอเคนะ ถ้ามองในมุมนี้ แต่มันแบกแร่ดูนะ แร่มันใช้แบบโคตรเยอะครับคือถ้าผมทำตัวนี้ผมเลือกทำเบาไมกลดีกว่า อันนี้ผมไม่ได้อคตินะ ตัวนี้ผมเองก็ได้ปั้น max ใน ไอ ดี หลัก แล้วก็ได้ทดสอบใช้ค่อนข้างจะเยอะอ่าเป็นลูกรักของตัวเกม แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีอะไรพิเศษจริงๆ คือถ้าเกิดทำมาเพื่อแค่ combo แร่หนืดนะครับกับอ่าเอามาติดเออกันน้ำแข็งหรือกันพายุไอตัวมัมมี่นะ แต่ตัวมัมมี่มันเป็นตัวในแพ็กเกจไง บางคนคือเขาแบบรักจริงๆอ่ะอาจจะทำก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวผมก็ข้ามเช่นเดียวกันนะ อันนี้อาจจะขัดใจบางคนก็ไม่ว่ากันนะ อย่างที่บอกว่าด้วยวัตถุดิบนะครับมันอาจจะหายากใช้เวลาหาค่อนข้างจะนาน ผมเน้นให้ไปทำแสงมืดกับตัวโคโรโบจะดีกว่านะสำหรับการทำเก้าดาวนะครับเบื้องต้นประมาณนั้นเลยอ่าเนื่องจากว่าตัวธาตุปกติมันก็จะเก่งแค่ในระดับของมันนะครับแต่ถ้าเกิดบางตัวอาจจะดีนิดนึงอ่ามีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับมีเกียร์ดีๆมีตัวรอบข้างดีเนี่ยมันก็ใช้ได้ดีแต่เบื้องต้นนะผมก็เน้นนะครับว่าการทำเป็นเก้าดาวนะครับถ้าไม่เน้นภารกิจพิเศษรายเดือนนะขอให้ทำเป็นตัวโคโรโบเรนเจอร์ที่มันโหดๆนะครับแล้วก็แสงมืดจะดีกว่านะครับโดยเฉพาะการทำเก้าดาว max เนี่ยอ่าทำตัวแสงมืดจะค่อนข้างคุ้มกว่านะครับอ่าอันนี้เป็นมุมมองของผมนะอ่าโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็เลือกให้ดีๆนะ ว่าจะทำตัวไหนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ